หนุ่มอารมณ์ดีอวดโฉมหวานใจจากแฟนคลับสู่แฟนครับ รักนี้แม่ไม่ปลื้ม นักร้องหนุ่มตั้มวราวุธหรือตั้มเดอะสตาร์เก้าที่วันนี้ขอควงแขนหมวยธัญญาธรแฟนสาวนอกวงการ มาเปิดใจครั้งแรกหลังคบหากันมายาวนาน แปด ปีกับเส้นทางสุดทรหดแม่กีดกันแฟนคลับคว่ำบาตร ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน สามสิบเอ็ด จุดเริ่มต้นความรักเหมือนในละครซีรีส์คนหนึ่งเป็นซุปตาอีกคนเป็นแฟนคลับ ตั้ม กลัวลอยมาก ทำไมมาเป็นคนนี้ หมวย เริ่มต้นเลยแม่หมวยชอบเขาแม่เชียร์ตั้งแต่ตอนประกวดแม่ดูรายการหนึ่งที่ออนทั้งวี แม่ก็เปิดรายการนั้นแหละให้เราดู ตั้ม รายการสี่โพธิ์ดำตอนนั้นแม่เขาเป็น เอฟ ซี แต่จริงๆมีเดอะสตาร์เดลี่ด้วยเขาต้องดูทุกวัน วันนี้เรียนร้องเพลงเขาดูทุกวัน หมวย แม่บอกว่าแม่ชอบไอ้นี่ดูกวนดีก็ดูทุกวันเสพทุกวันจนวันหนึ่งไปเที่ยวสยามกับเพื่อน เจอนางทำงานเป็นพิธีกรอยู่ก็เฮ้ยคนนี้ไงที่แม่ชอบก็เข้าไปขอถ่ายรูปส่งให้แม่ เจอพี่แฟนคลับเขาก็ชวนเราว่ามาดูถ่ายสี่โพธิ์ดำสิเราก็ไปกับเขาเลยอยู่ดีๆก็ไปเลย ชอบเขาไหม หมวย หนูชอบคนกวนอยู่แล้ว เขาก็กวนกวนนิดนึงเจอวันแรก เขาจะมีมาดถ้าเป็นแฟนคลับใหม่มาจะแอคนิดนึง ตั้ม พอหน้าเป๊ะก็ติดหล่อเลยเราเป็นคนอารมณ์ดี เป็นแฟนคลับคลั่งรักไหม หมวย ไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าตามเขาไปต่างจังหวัดเลยนะ หมวย ไปเที่ยวบ้านแม่ เพราะแม่เขาชวน แก๊งหนูมีสามคนเป็นผู้หญิงหมดจะสนิทแม่ตั้มแม่ก็กวนกวนฮาฮา ก็ไปคุยกันเราชอบกวนเขาเขาชอบกวนเรากลับแม่เลยจัดให้มากินข้าวที่บ้าน ไม่ใช่แผนเข้าทางแม่ ตั้ม เอาจริงๆนะ นางเป็นคนทะลึ่งแม่ผมก็เป็นคนทะลึ่งตึงตังอารมณ์ดีสายลูกทุ่งลูกทุ่ง ยายนี่ก็ feel เดียวกันสมัยก่อนต่างจังหวัดเขาจะอยู่กับพ่อสองคนจะเหงา เขาบอกว่าใครจะมาที่บ้านก็มาได้เลย เปิดรับตลอดจะมากินข้าวก็มาเลยใครก็ได้ เขาเลยพาแฟนคลับไป entertain ตัวเองด้วย แล้วยังไงตั้มกลับต่างจังหวัดพอดีเหรอ ตั้ม ใช่แล้วไม่ได้บอกแม่ เพราะเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ไปถึงบ้านก็เจอแก๊งนี้ก็มีการสังสรรค์ นั่งดื่มปาร์ตี้จิบกันไปจิบกันมาเราก็เป็นสายเวลาเข้าเส้นเลือดมากๆก็ต้องสนุกสนาน ยายนี่เขาทันมุกตบโบ๊ะบะ มีความกวนมีความอำเราเราโดนผู้หญิงอำก็เสียทรงไงครั้งแรก ก็เฮ้ย นี่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็รู้สึกอยากคุยด้วยต่อก็แยกย้ายกันกลับก็ขอไลน์เขาจากแม่เรามีทรงไง จะเดินไปขอตรงๆมันดูจีบน่าเกลียดดูอยากคุยด้วยเกินไปดูไม่ดีตอนนั้นไม่ได้คิดจะจีบขนาดนั้น แค่อยากรู้จักเพิ่มนอกจากนิสัยที่โดนจริตความขาวก็เตะตาตั้มตอนนั้นนางขาวนางออร่าแต่ไม่ถึงขนาดจะจีบเลยแต่ชอบอย่างนี้อยากคุยตอนแรกแม่ไม่ให้ แม่บอกไปขอไลน์แฟนคลับได้ไงมันจะดูไม่ดีหรือเปล่าเพราะแม่กลัวมุ่งไปจีบไง ผมก็เดินไปเอาโทรศัพท์แม่ไปรื้อไลน์เจอปุ๊บก็คุย ตอนคุยกันเขาไม่เห็นเหรอว่าเป็นหน้าตั้มหมวยเขาเขียนชื่อว่า ที ยู เอ็ม พอหนูตอบเขาเขาก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนชื่อ ตั้มโป๊ะเราก็เลยบอกว่าเราตั้งแบบนี้เราก็เป็น เอฟ ซี ตั้มเหมือนกันเราเคยเจอเธอ เอาไลน์ใน iPad ทักไปไม่ใช่ไลน์ส่วนตัวหมวยเขาก็ใช้รูปเด็กพม่าทาหน้าขาวขาว หัวเราะตั้มปลอมไลน์แล้วคุยในนามเป็น เอฟ ซี ตั้มวราวุธเหมือนกัน คุยนานไหมตั้มเกือบสองเดือนพีคพีคคุยไรกันตั้มคุยกันเรื่องของผมหมวยเขาจะบอกว่าตั้มมีเรียนกี่โมงหนูก็คุยกับเพื่อนในแก๊งหนูว่าใช่ลองดูว่าไปกันถึงไหน เพราะอันแรกที่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อแล้วดูรู้ชีวิตประจำวัน การเดินทางมากก็เลยลองดูว่าจะไปถึงไหน จับโป๊ะได้ยังไง หมวยตอนนั้นแก๊งสี่โพดำเขาจะใช้เคสโทรศัพท์เหมือนกันหมดเขาเฟซไทม์มาหาหนู แต่ไม่ฉายหน้าตัวเองนะฉายกำแพงนางหยิบโทรศัพท์มาเล่น แต่เสียงตั้มก็น่าจะจำได้ หมวยจำได้หนูก็ดูว่าเขาจะไปถึงไหน ตั้มเราก็ทำให้ลุ้นๆมีกลิ่นกลิ่นอยู่แล้วว่านางอาจจะสงสัย ตอนนั้นที่เขาทักมาใจเราหวิวไหมคนที่เราเป็นแฟนคลับมาคุยด้วย หมวยไม่คิดว่าเขาเล่นไม่ได้จริงจังอะไรหรอกหนูก็ได้ ไม่โกรธเหรอหมวยเขาไม่ได้มาสไตล์จีบเหมือนเป็นเพื่อนตั้มคุยคุยไปก็ถามว่าคิดว่าตั้มเป็นยังไงชอบอะไรเขาหัวเราะ เหมือนโยนหินถามทางแล้วเขาตอบว่าไง ตั้มจำไม่ได้นานมากแต่เขาตอบดีตอนนั้นสนุกหมวยคิดไหมว่าเขาอาจไม่ได้ทำกับเราคนเดียวหมวยคิดเวลาไปงานมีงานนึงหนูไปดูพี่กันมั้งเขาไม่คุยกับหนูเลยเขางอนเพราะหนูไปดูพี่กัน ไม่ไปดูเขาหนูก็คิดว่าต้องใช่แน่ๆตรงไหนที่โปแตกแบบชัดเจนจับได้คาหนังคาเขาหมวยก็ FaceTime ที่เป็นเคสมือถือบอกว่าอ้าวเหมือนตั้มเลยนางก็ขำแล้วโผล่หน้าออกมา ตั้มก็เฉลยแล้วขอเป็นแฟนเลยวันนั้นผมตั้งใจ FaceTime แล้วพลาดเพราะเป็นวันเกิดเขา พอเขาจับโป๊ะได้เฉลยปุ๊บด้วยความหัวไวเราก็ขอเป็นแฟนเลยในวันเกิดเขาด้วยตอนนั้นพอคุยเรื่อยๆ เราก็อยากเปิดตัวแล้วว่าเราเป็นใครทำไมเลือกเป็นวันเกิดตั้มเราจะได้จำทุกอย่างอยู่ในวันเดียว วันครบรอบขอเป็นแฟนวันเกิดเราจะเสียเงินครั้งเดียวต่อปี หัวเราะใครจะมาซื้อของขวัญให้แฟนหลายๆรอบก็ซื้อทีเดียวเลยผมรักแฟน ผมก็ซื้อประกันเงินออมให้แฟนครับผมไม่เหมือนคนอื่นใส่ชื่อผู้รับประกันเป็นผมหัวเราะ หมวยแต่ปีแรกก็ลืมจ่ายเงินเลยนะคะเลยไปเดือนสองเดือนแล้วเขาก็มาทวงหนูหนูก็ไม่กล้าบอกนาง ก็จ่ายไปเองก่อนเขาก็คืนแล้วปีถัดมาก็บอกเลยหมวยตอบกลับยังไงตอนเขาขอเป็นแฟนหมวยก็งงงนิดนึงนางก็ให้กลับไปคิดก่อนก็ไม่ได้ตอบกลับแต่เริ่มอยู่ด้วยกันมากขึ้นไปกินข้าว ตั้มก็เริ่มนัดเจอกันบ้างคุยกันมากขึ้นณตอนนั้นสังคมไม่ได้เปิดมากตอนนั้นตั้มดังมากคนแรกที่ไม่เห็นด้วยคือคุณแม่ ตั้มแม่ก็อ้าวคบกันเหรอนางก็มีกลิ่นเหมือนรู้รู้เพราะสนิทแฟนคลับแล้วเริ่มสงสัยมากรุงเทพมหานคร แบบไม่บอกเรื่องนานแล้วผมไปดูคอนเสิร์ตมารูนไฟว์แล้วเขาก็มารอที่คอนโดหลังคุยกันมาระยะหนึ่งแล้ว เขาก็โทรมาบอกว่าแม่มานออยู่ในห้องแล้วเนี่ยหมวยก็อยู่ในห้องหมวยแม่เขาเข้าประตูมาตะโกนเรียกตั้มตั้มหนูก็อยู่ในห้องนอนแม่ไม่เข้าห้องนอนคิดว่าตั้มอยู่ เพราะแอร์มันเย็นนางก็บอกหนูว่าทำนิ่งๆหลับเลยใครจะหลับลงหัวเราะ นาทีนั้นหนูตัดสินใจออกไปเจอเลยตั้มผมกะว่าเดี๋ยวกลับมาจะเคลียร์เองก็บอกว่าอยู่นี่นะคุยกันก็เปิดไปเลย แต่เขาดันไปประสานงากันก่อนพอแม่เห็นเราหมวยแม่ก็ถามดีว่าน้องล่ะแล้วเริ่มคุยว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นถ้าเป็นแบบนี้ หนูก็โอเค ถ้าแม่ไม่โอเคหมวยถอยหมวยบอกแม่แบบนี้ ตั้มรู้เรื่องแล้วว่าเขาเจอกันแม่ก็ไม่อยากให้คบกันเขารักเรามากเขาห่วงเรา ด้วยความเรามีวิธีคิดอีกแบบว่าไม่มีใครกำหนดนี่ว่าเราห้ามมีแฟนเป็นแฟนคลับ เราเข้าใจคนอื่นอาจมองว่าแล้วแฟนคลับคนอื่นๆล่ะผมไม่รู้นะว่าใครอยากได้ผมเป็นแฟนผมไม่รู้ แต่คู่ชีวิตผมความรักผมจะมารูปแบบไหนหมอห้ามมีแฟนเป็นพยาบาลเหรอนี่คือความคิดผมแล้วเด็กมาก นี่ก็ดื้อแม่ก็จะไม่ยอมก็บอกว่าถ้านี่กลับก็จะไม่กลับขึ้นห้องจะไม่เจอกับแม่ด้วยนอนในรถ จุดสรุปวันนั้นเป็นยังไงหมวยก็กลับบ้านและค่อยๆให้เวลาโชคดีเวลามีเรื่องอะไรนางคอยบอกเหตุและผล คอยจับมือกันว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแต่เราต้องปรับตัวยังไงให้เข้ากับแม่ต้องใช้เวลา ตั้มตอนนั้นเรามีบทเรียนแล้วว่าไม่ว่าเราคบใครก็จะมีปัญหา ก่อนหน้านั้นที่เลิกไปก็ไม่ใช่แฟนคลับมีแฟนคลับบางคนเขารับไม่ได้อยู่แล้วที่เรามีแฟน เรามีแฟนคนไหนก็มีปัญหาเหมือนกันเราไม่ใช่ไม่รักแฟนคลับเราไม่ใช่ไม่รักชีวิตเราด้วย ช่วงแรกก็ balance ไม่ได้ไปเดินห้างไปเปิดอะไรแบบนั้นเลือกเจอกันในสถานที่ส่วนตัวสั่งข้าวมากิน ไม่มีไปเดินห้างกินข้าวข้างนอกไม่มีระยะหนึ่งการไปเที่ยวคือไปต่างประเทศ ไปโรงหนังแยกกันข้าวและออกคนละรอบตอนอยู่เมืองไทยไม่เดินใกล้กันเลยเดินคนละที่ ไปด้วยกันแต่เดินห่างๆเห็นว่าไปเกาหลีเกิดโป๊ะแตกแฟนคลับจับได้เพราะอะไร ตั้มถ้วยข้าวในเกาหลีถ้วยที่เป็นถ้วยสแตนเลสเงาเงาเราก็สลับกันถ่ายแล้วถ้วยดันสะท้อนหน้าเขา มันซูมเห็นว่าเป็นเขาแฟนคลับก็ขยายดูแล้วเห็นว่าเป็นเขา โดนถล่มละเลยหมวยเขาตั้งทวิตเตอร์ขึ้นมาว่าหมวยตามติดตลอดเลยนี่ไงไปสวีทกันไกลถึงต่างประเทศ เป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเกาหลีก็นอยไปทั้งทริปเลย ห้าถึงหก วัน ตั้มผมก็ไม่อยากแสดงอาการที่ไม่มีความสุขในทริปนั้นแต่ก็ไม่สามารถต้านทานได้จริงๆในใจพยายามพูดว่าช่างเขาเถอะต้องใช้เวลาพิสูจน์เพราะบางคนพูดว่าตั้มคบแฟนคลับฟันแฟนคลับเฉยๆ หรือเปล่าผมก็บอกว่าคู่เราต้องใช้เวลาพิสูจน์ว่าเราจริงจังและต้องพากันไปในทางที่ดี ตอนหมวยไปอ่านคอมเมนต์มีคอมเมนต์ไหนหนักหมวยหาว่าหนูไปอ่อยเขาไปหาเขาถึงคอนโดไปเคาะประตูห้องเขาเขาจะไม่เอาได้ยังไงเครียดมาก วันที่กลับมาก็บอกว่าเราต้องหยุดแล้วแหละเพราะเราก็รับไม่ได้เหมือนกัน ไม่รู้จะจัดการความรู้สึกตัวเองยังไง ที่บ้านหมวยรู้ไหมหมวยรู้ค่ะเขาให้กำลังใจ เขาเรียกพี่น้องมากินหมูกระทะเยียวยาตอนคบกันที่บ้านก็รู้ ตั้มผมรักครอบครัวเขาด้วยผมรักครอบครัวเขามากเป็นความอบอุ่นที่ผมอยู่ในกรุงเทพมหานคร เพราะพ่อแม่ผมอยู่ต่างจังหวัดพอวันหยุดก็ไปนั่งกินข้าวเขาก็รู้ว่าเราชอบกินอะไรเหมือนแม่อีกคน เป็นความอบอุ่นใจที่เราเหมือนมีบ้านอีกหลังไม่ได้รักแค่เขาแล้วเราก็รักครอบครัวเขา แล้วครอบครัวเขาก็รักเรามากๆเราก็ไม่ได้เล่าให้คนเห็นหรอกว่าจริงๆแล้วรักเรามันสวยงามมาก ถ้ามองข้ามจุดที่ตั้งกันว่ามีแฟนเป็นแฟนคลับน่าเกลียดว่าเอาแฟนคลับไปทั่วเราต้องข้ามตรงนั้น แต่ต้องใช้เวลา